เตือนภัยออนไลน์ ทำงานง่าย รายได้ดี ไม่มีอยู่จริง หลอกให้ทำงานเสริมออนไลน์ได้รายได้พิเศษ ปัจจุบันมิจฉาชีพจะเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงให้เราทำภารกิจไปเรื่อยๆ แต่ให้สังเกตว่าในตอนแรกจะเสนอค่าตอบแทนจากรายได้พิเศษสูงเพื่อให้หลงเชื่อ จากนั้นจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานหรือทำภารกิจเพื่อให้เราหลงเชื่อและโอนเงินให้ วิธีป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ หนึ่ง เมื่อมีคำเชิญชวนให้ทำงานออนไลน์ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส หรือประกาศโฆษณาบน Facebook Instagram TikTok อย่าเข้าไปติดต่อสมัครทำงานเป็นอันขาด สอง หลีกเลี่ยงข้อเสนอที่ฟังดูดีหรือมีผลตอบแทนสูง ทำง่าย มีขั้นตอนไม่ซับซ้อน คิดไว้เสมอว่าทำงานง่าย รายได้ดี ไม่มีอยู่จริง สาม หากโดนหลอกหรือหลงเชื่อไปแล้ว ให้โทรขอความช่วยเหลือ หรือรับคำปรึกษาที่สายด่วนตำรวจไซเบอร์ หมายเลข หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สี่ หากมีการสมัครไปแล้ว และแจ้งว่าเราต้องการวางเงินมัดจำ หรือเงินประกันก่อนถึงจะทำงานได้ ให้ฉุกคิดทันทีว่ากำลังโดนมิจฉาชีพหลอก อย่าโอนเงินไปเด็ดขาด ห้า ไม่โอนเงินไปที่ชื่อบัญชีของบุคคลธรรมดา และควรตรวจสอบเลขบัญชี หรือชื่อเจ้าของบัญชีก่อนโอนเงินทุกครั้ง หก พ่อแม่ผู้ปกครองต้องช่วยกันสอดส่อง ดูแล สังเกตพฤติกรรมบุตรหลานว่ามีการใช้จ่ายผิดปกติหรือไม่ และคอยตรวจสอบเงินในบัญชีของเราเอง และบุตรหลานว่ามีความเคลื่อนไหวผิดปกติหรือไม่อยู่เสมอ เจ็ด พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ควรให้บุตรหลานหรือใครก็ตาม รู้รหัสการทำธุรกรรมทางการเงินโดยเด็ดขาด แปด และพ่อแม่ผู้ปกครองควรหมั่นพูดคุย แนะนำและให้คำปรึกษาบุตรหลานให้ระมัดระวังการถูกหลอกลวงในลักษณะดังกล่าวอย่างสม่ำเสมอ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพ